เตือน สองสิ่งนี้ห้ามบูชาในบ้าน ห้ามนำเข้าบ้านเด็ดขาด ชีวิตจะล่มจม มีแต่จนลง ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทาน คติธรรมคำสอนในวันนี้ ความเชื่อที่มีมาช้านาน สำหรับเรื่องของเครื่องรางของขลัง เป็นสิ่งที่คนโบราณ นิยมมีไว้เพื่อความเป็นสิริมงคล แต่ก็มีของบางอย่างที่ไม่ควรมีด้วยเช่นกัน ซึ่งหัวข้อในวันนี้ เราจะมาเผยถึง สองสิ่งนี้ เพราะไม่ใช่ของดี หากมีไว้จะเกิดความเสียหายวายวอด เชื่อว่าชีวิตจะล่มจม เพราะสิ่งนี้ไม่ควรมีในบ้าน นั่นก็คือ ชูชก และกุมาร การบูชาชูชก ถือว่าเป็น ผิดหลักกฎแห่งกรรม ถ้าเราอยากประสบผลสำเร็จ ก็ต้องปฏิบัติตามคนดี ไม่ใช่ไปกราบไหว้คนไม่ดี หรือเอาอย่างชูชก ซึ่งเป็นคนไม่ทำมาหากิน เอาแต่ได้ เจ้าเล่ห์ ปรินปรอน หลอกลวง กล่าวว่าชูชกก็คือ พระเทวทัตกลับชาติมาเกิด เนื่องจากอดีตชาติของชูชก เป็นพระเทวทัต ซึ่งก็เป็นผู้จองทำร้าย พระพุทธเจ้า ก่อกรรมหนักจนทำให้ พระพุทธเจ้าห่อเลือด เนื่องจากการกลิ้งหินก้อนใหญ่ หมายฆ่าพระพุทธเจ้า และยังทำให้พระสงฆ์แตกแยก เป็นบาปกรรม ที่ทำให้พระเทวทัตต้องถูกธรณีสูบลงไปชดใช้กรรมในอเวจีมหานรก พระเทวทัตก็คือคนเลวในสมัยพุทธกาลที่เป็นคนวางแผนฆ่าพระพุทธเจ้า และโดนพระแม่ธรณีสูบลงนรก เพราะฉากสุดท้ายในชีวิตของชูชก หลังจากขอกันหาชาลีได้แล้ว ชูชกมาร่วมงานเลี้ยง แต่ท้องแตกตาย เพราะกินไม่รู้จักพอ ดังนั้นการบูชาชูชกคือการบูชาความโลภ คนที่ควรได้รับการบูชา คือพระเวสสันดร เพราะเป็นต้นฉบับของผู้ให้ ฉะนั้นชูชก ใครที่เผลอไปรับมาโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ให้เอาไปฝังดินเท่านั้น หรือบริเวณชายขอบตามถนน ให้คนเหยียบซะ ให้ลงไปนรก ส่วนกุมาร คือวิญญาณ หรืออสุรกายที่เกิดจากการทำแท้ง วิญญาณเหล่านี้มีเวรมีกรรม ต้องไปผุดไปเกิด เพื่อชดใช้กรรม ต้องเวียนว่ายตายเกิด ตามหลักของพุทธศาสนา ซึ่งบัญญัติ กุมารเหล่านี้ไม่ใช่เทพ ไม่มีทางเป็นกุมารเทพได้ ไม่มีทางช่วยเหลือมนุษย์ได้ ตามห้างร้านมากมาย เต็มไปด้วยเครื่องรางของขลัง เชื่อไหมว่าบางบ้านมีรูปจำลองของวัตถุมงคล ต่างตระการ ต่างตระหงาด อยู่เหนือพระพุทธรูปเสียด้วยซ้ำ แถมบางคนยังบูชาไม่เป็น คือบูชาทุกสิ่งที่ขึ้นชื่อว่าเร้นลับเหนือธรรมชาติ กระทั่งชูชก ตามพระเวสสันดร ชูชกก็คือ พระเทวทัตอริยศัตรูตลอดกาลของพระพุทธเจ้า เขามีความสามารถในการปลอมตัว แต่มักจะใช้ในทางที่ผิดไม่สร้างสรรค์ ท้ายที่สุดจึงถูกพระแม่ธรณีสูบต้องชดใช้กรรมในนรก เรียกว่าเป็นตัวอย่างของคนชั่ว แต่หากพุทธศาสนิกชนกลับนับถือเขา คนที่บูชาชูชกมาจากความเชื่อที่ว่า ชูชกขอเก่ง ขอได้ แม้กระทั่งกัณหาชาลี หากอยากมีโชคลาภชูชกก็จะบันดาลให้โดยง่าย ซึ่งในพระเวสสันดร เหตุที่ชูชกขอเก่ง เพราะมีคาถาสาลิกาลิ้นทอง เป็นศาสตร์ฝ่ายมืด เขาเป็นตัวอย่างของคนเลว เราจะบูชาคนเลวในนรกทำไม แบบนี้ถ้ามีโจรมาปล้นบ้านคุณ คุณต้องยกมือไหว้เขา ขอบคุณที่อุตส่าห์เสียสละเวลาอันมีค่ามาปล้นบ้านฉัน แบบนั้นหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ ชูชกเป็นคนเลว ไม่ใช่คนที่ควรกราบไหว้เลย ถ้าคุณอยากมีโชคลาภ คุณต้องทำงาน ไม่ใช่เอาไอ้เปรตมาเลี้ยง ไม่ใช่ทำตัวอย่างชูชก คือขอทาน ไม่ทำงานทำการ มาขอแต่เงิน มันคือความขี้เกียจ เห็นแก่ตัว ทำไมคุณไม่เป็นคนให้บ้าง มีเมตตา ชีวิตจะมีความสุขตลอดไป การกราบไหว้แบบผิดๆของคนไทย ไม่เพียงแต่วัตถุมงคล เครื่องรางของขลังเท่านั้น กระทั่งกองดิน ก็ได้รับความนับถือ เช่นกัน จอมปลวก คือเนินดินที่ไม่มีต้นไม้หรือหญ้าขึ้นเลย ภายในมีตัวปลวกสีออกดำ ตัวเล็กไม่กัด เรียกว่า ปลวกหัวล้าน หรือปลวกหมูสี อาศัยอยู่ เชื่อว่า ถ้าขึ้นอยู่ไกลบริเวณบ้านใด เจ้าของบ้านต้องทำพิธีรับขวัญปลวก โดยเอาผ้าแดงพันรอบๆทำพิธีเซ่นไหว้ เพราะเชื่อว่าจะเกิดสิริมงคลแก่บ้าน โดยปกติจะห้ามปลวกบ้าน ครอมจอมปลวก เพราะถือกันว่าทำอะไรก็จะมีอุปสรรคขัดขวาง นอกจากนี้ยังห้ามขับถ่ายรถจอมปลวก เพราะไม่เป็นสิริมงคล อาจมีสิ่งไม่ดี ต้องลมเพลมพัดได้ ความเชื่อที่สืบทอดกันมา โดยขาดการพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ทำให้เจ้าของบ้านหลายหลังต้องเดือดร้อน เมื่อจอมปลวกขึ้นบ้านก็ไม่กล้าทำลาย ด้วยเกรงว่าจะเกิดเคราะห์ร้าย งานนี้ปลวกเลยจัดการรับประทานไม้ให้เสร็จสรรพ ต้องเสียเงินซ่อมแซม ได้เคราะห์สมใจ บางคนไม่เคยยกมือไหว้บุพการี แต่เจอจอมปลวกแทบจะกราบ ขอถามว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหน กินไม้เป็นเครื่องเซ่น จอมปลวกมันไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มันจะมากัดกินไม้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนจะกินไม้กันล่ะ ขืนมีไว้ ไม่เป็นผลดีแน่ มันต้องมาทำลายบ้านช่อง แล้วเราทำยังไง จะได้สร้างบ้านใหม่ มันใช่หรือ ปลวกก็คือพวกเปรต สัมภเวสีนี่ล่ะ บางคนถึงกับสร้างโรงสร้างศาลให้จอมปลวก ขอถามหน่อย ปลวกมันคาบเงินคาบทอง มาให้คุณหรือเปล่า ถ้าแบบนั้น มันก็น่าสร้าง แต่นี่มันมาทำลาย แล้วพวกคุณกลับไปสรรเสริญ มันเป็นอะไรที่แย่มากๆ ปลวกนั้นก็ไม่ต่างกับเปรต ยิ่งไหว้ก็ยิ่งทำร้าย มากินบ้านกินช่อง ไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่ หรือใครจะเถียงว่าปลวกนั้นเป็นมงคลสุดๆ ท่านกล้าให้มันไปนอนในห้องของท่านหรือไม่ สัตว์บางประเภทยังส่งเป็นสินค้า ส่งออกไปขาย สร้างกำไรเข้าประเทศได้ แต่ปลวกไม่มีประโยชน์อะไรเลย บางคนเดินผ่านจอมปลวกไหว้เป็นสิบสิบรอบ แต่พ่อแม่กลับไม่เคยไหว้เลย ปลวกไม่ได้คาบเงินคาบทองมาให้เรา เราจะไปกราบไหว้ทำไม มันก็เปรียบเสมือนโจรหรือสัมภเวสีนี่แหละ เราควรจะบูชาคนดี ผู้ซึ่งมีแนวทางปฏิบัติ หรือการดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เราประพฤติตาม เป็นมงคลแก่ชีวิต เราควรยึดหลักอิทธิบาทสี่ แต่ไม่ควรพึ่งพาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ไม่ว่าจะเป็นการบูชา ชูชก กุมาร หรือแม้แต่การไหว้จอมปลวก ถือว่าผิดหลักกฎแห่งกรรม ฉะนั้น ถ้าเราอยากประสบผลสำเร็จก็ต้องปฏิบัติตามคนดี ไม่ใช่ไปกราบไหว้คนไม่ดี หรือเอาอย่างชูชก ซึ่งเป็นคนไม่ทำมาหากิน เอาแต่ได้ เจ้าเล่ห์ปิ่นปร่อน หลอกลวง ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลดีๆ ในวันนี้ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆ คนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ